มากราบพระเจ้าตากสินมหาราช วีรบุรุษของชาติไทย พระเจ้าตากสินมหาราช ฝั่งนี้เป็นศาลหลักเมืองนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น ศาลพระเจ้าตากสินฝั่งนี้เป็นศาลพระเจ้าตากสิน ส่วนฝั่งนี้เป็นศาลหลักเมืองครับ ตรงกลางที่เป็นค่ายทหารเมื่อก่อนเป็นเมืองเก่า สภาพโดยรอบ ของศาลพระเจ้าตากสินครับ มีพิธียกดาบด้วยครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล มีคนดูแลครับ นี่ครับศาลพระเจ้าตากสินมหาราช นี่เป็นรูปทรงหมวกครับ
พื้นที่ค่ายตากสินเป็นเมืองจันทบูรเก่านะครับมณฑลจันทบูรสมัยพระนารายณ์นะครับผมสร้างพศสองพันสองร้อยนะครับเมืองนี้นะครับพศสองพันสองร้อยแล้วก็ตอนกรุงศรีแตกนะครับพระเจ้าตากท่านเข้าตีค่ายนี้พศสองพันสามร้อยยี่สิบนะครับและก็รวบรวมไพร่พลที่นี่ไปต่อเรือที่อู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามแล้วก็ใช้ระยะเวลาเจ็ดเดือนไปกู้ชาติบ้านเมืองนะครับที่โพธิ์สามต้นนะครับพศสองพัน
โอ้ ครับผม อืม โอ้
สามร้อยสิบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในยุคสมัย
อืม
รัชกาลที่ห้าอาคารสีสีพวกนี้นะครับอาคารสมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองเมืองจันทร์นะครับผม
โอ้ครับผม
ที่เราต้องเสียฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับ ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็พระตะบองเสียมาราชศรีสาพลเพื่อเอาจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดไว้นะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นเราตอนนั้นเราเอาจังหวัดพื้นที่กว้างกว่า
อืมทำไมเขาเอาอ่ะ
เขาถึงเอาแค่สองจังหวัดเล็กๆเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับ
กุศโลบายของท่าน
อืม
ท่านต้องการทางออกทางทะเล
โอ
ใช่ไหม
้
พื้นที่นิดเดียวแต่มีทางออกเยอะกับ
เออยาวนะจังหวัดตราดนี่ยาวมาก
แม่น้ำโขงใหญ่นะครับจันทร์ตราดที่จริงอะเยอะพื้นที่เยอะนะครับและที่พระตะบองเสียมาราชศรีสุวรรณที่เราต้องเสียไปนะนั่นก็เยอะ
อืม
ทำไมท่านเอาแค่สองจังหวัดไว้
เออแปลกนะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเราเราก็ต้องเอาพื้นที่เยอะไว้ใช่ไหมฮะแต่ท่านคิดคิดคิดออกว่า
อืม ไกลกว่าเราอีกเยอะ
ครับผม
อืม
พรชัยแดงสร้างเมื่อปีหกสาม
อยู่ในอาคารนี้ อ่า
นะครับผม
เข้าไปดูได้ไหม
สร้างจากไปสักการะครับนี่ครับเข้าประตูนี้สร้างจากทอยแดงทั้งองค์นะครับเป็นทรงนั่งบัลลังก์นะครับในนี้นะครับ
อืมใครสร้างครับใครสร้าง ใครใครเป็นคนสร้าง
อ่า เป็นทหารที่ร่วมกับประชาชนในจังหวัดจันทบุรีเพราะว่าเมืองจันทร์นี่คือเมืองเพชรพลอยเขาก็เลยบริจาคพลอยมาสร้างเป็นองค์ท่าน
โอ้ อืม
องค์นี้คือ
โอ้
ไฮไลท์ที่ว่าคนก็อยากมา
พลอยนี่ต้องแพงมากเลยนะ
ครับผมก็เอามาหล่อด้วยเรซินนะครับเพราะเป็นพลอยเม็ดเล็กคงไม่ใช่เม็ดใหญ่ นะครับผมถ้าใหญ่ขนาดนี้ก็คงหาไม่ได้แล้ว
อืม อืม
หลวงพ่อคูณนะครับหลวงปู่ทิมหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่คงนะครับหลวงปู่แหวนมาทำพิธีตอนอัญเชิญท่านมาจากชลบุรี
โอ้
แต่องค์เนี้ยสร้างก่อน องค์อื่นๆในประเทศไทยนะครับสร้างก่อนองค์ใหญ่ๆนะครับพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามถ้าจำไม่ผิด
โอ้
ครับ
ตรงนี้ครับเป็นคูเมืองเก่าโอ้แม่เจ้า หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับคูเมือง นี่มีปีนทางปีนขึ้นไปด้วยครับคูเมืองสมัย สองร้อยไอ้สามร้อยหกสิบหกปีมาแล้วโอ้โหนี่ คูเมืองเก่าครับ ดูต้นนี้สิครับ มาขึ้นที่คูเมืองเก่า ภายหลังแต่ก็ใหญ่มากเลยครับ พระเจ้าตากสินอยู่ในนี้นะครับ นี่ครับอาคารต่างๆภายใน ค่ายทหารแห่งนี้นะครับ สมัยที่ฝรั่งเศสปกครองนะ มีสร้างเอาไว้ครับ ก็คือบ้านพักของพวกฝรั่งหรือที่ว่าการของพวกฝรั่งเศสนะครับ นี่ครับ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช ผมจะต้องกราบลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ มากราบพระเจ้าตากสินมหาราช วีรบุรุษของชาติไทยของเรา